โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสร
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขา Sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, ujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca Diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ.
สอนง่ายบอกง่ายเนาะ สาธุครับ เฮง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  สาธุ สาธุ
ก้มลง ว่าง ทานเลย
เอาเลยครับ ใส่เลยครับ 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 สาธุ สาธุ สาธุ
คุณว่ายังไง
เชิญครับเชิญครับ สจ.หน่วยวรพล มาร่วมตักบาตรด้วยวันนี้นะครับ อาจารย์เพ่งนะครับ ศิษย์ศาลเจ้าพ่อพระการมาร่วมงานด้วยนะครับ ครับเชิญครับ โอ้ มา โอ้ให้น้องถ่ายด้วยที่ ให้ด้วยกันอ๋อใช่กันไอ้อ๋อ อาจารย์ครับ โอเค ครับเชิญครับสวัสดีครับเชิญครับ ครับเชิญครับ
กำลัง ไม่รู้เรื่องเลยว่า นึกว่าป่าไม้ที่นี่เป็นอะไร
ปู่พมาร่วมงานใส่บาตรด้วยนะครับทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านกาแฟกับคิชมด ครับ